สวัสดีค่ะ แฟนเพจทั้งหลายทุกๆคนที่คิดถึงนะคะ นี่ห่างหายไปตั้งนาน อ่า หลังจากทริปที่ ไปเที่ยว เอ่อ สวิตเซอร์แลนด์กลับมาก็ยังไม่มี คลิปอะไรที่สวยๆจะให้ พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะคะ แต่วันนี้สาวดอย กลับเมืองนะคะ กลับประเทศไทยของเรา แล้วก็มีทริป เอ่อ ที่อยู่บนเครื่องบิน ซึ่งมันสวยงามมาก เป็นทะเลหมอกอยู่ข้างล่างนะคะ นั่นคือเป็น ปุยเมฆอยู่ข้างล่าง สาวดอยว่ามัน มันสวยดีก็เลย อยากจะให้แฟนๆหรือว่าเพื่อนๆได้เห็นด้วยกันนะคะ แต่ก็คงจะเป็นคลิปสั้นๆที่ มันสามารถมองเห็น บางช่วงที่มันสวย สาวดอยก็จะคอยเก็บภาพนะคะ จนกว่าจะไปถึงดูไบ ตอนประมาณห้าทุ่มของคืนนี้ แล้วสาวดอยก็จะไปพักเครื่องตรงนั้นสองชั่วโมง นะคะ แล้วก็เดินทางต่อไปที่ประเทศไทยอีก ตอนนั้นก็จะเป็นกลางคืนก็จะไม่มีคลิปสวยๆแล้ว แล้วก็ ไปติดตามอีกครั้งหนึ่งก็คือในตอน กลางวันของประเทศไทยที่กรุงเทพนะคะ สาวดอยก็ คงจะไปพักค้างคืนที่นั่นหนึ่งคืน แล้วก็เดินทางต่อขึ้นไป ที่ แม่ฮ่องสอนนะคะ ข้างล่างสวยงามมากค่ะ สวยงามจริงๆ อ่า หลังจากนี้ไปก็คงจะไปทำคลิป อ่า เกี่ยวกับพวกอาหารบ้าง ให้กำลังใจสาวๆที่อยู่ในต่างแดนที่กำลังมีปัญหาหรือพบเจออะไรอย่างนี้นะคะ อย่างเช่นสาวดอยไปเจอมานี่โอ้โห สาหัสสากรรจ์ นะคะ มีทั้ง ทุกข์ มีทั้งสุข มีทั้งเศร้าปนกันไปใน คลิปเวลาอันรวดเร็วนะคะ ความสุขมักจะอยู่กับเราได้ไม่นาน ก็ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนนะคะ ไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่างบนโลกใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น มีโอกาสก็ทำความดีนะคะ ทำบุญทำกุศลนะ เพื่อ เพื่อเป็น อนาคตในสัมไปภพของเราทุกๆคนเหมือนกันหมดนะคะ นี่ค่ะ ข้างล่างสวยงามมาก ไม่รู้จะทำกี่ จะยาวเกินไป เดี๋ยวสาวดอยจะค่อยไปดูอีกทีหนึ่งนะคะ นะคะ จะเป็นช้าๆ เพราะว่าอยู่บนเครื่องบิน ไม่รู้สูงกี่พันฟีตนะคะ ตอนนี้ เพิ่งจะทานอาหารเสร็จ อาหารบน เครื่องบินอิมิเรตส์นะคะ ก็จะเป็นอาหาร ของ พี่น้อง อาหรับมุสลิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า สาวดอยก็พกขนมปังพกแอปเปิลขึ้นมาด้วยนะคะ ต้องขอบคุณพี่สาวแล้วก็พี่ชายที่แสนดี คอยรับคอยส่ง ซื้อข้าวซื้อน้ำดูแล เป็นอย่างดีสาวดอย ไม่มีคำพูด ไม่มีคำพูดไม่มี ไม่รู้จะสรรหาคำไหนที่มาขอบคุณพี่เขานะคะ ถ้ามีโอกาสยังมีลมหายใจสัญญาว่า จะตอบแทนด้วยการทำความดีค่ะ ค่ะ สวยไหมคะ สวยมาก เออ พอดีก็มาเก็บจานข้าวที่เพิ่งทานไปนะคะ สาวดอยจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ได้เห็นบนท้องฟ้าที่เรามองขึ้นมาเห็นปุยเมฆ ตอนนี้สาวดอยลอยอยู่บนนั้นแล้ว ลอยอยู่บนเหนือเมฆนั้นขึ้นมา แล้วก็มองลงไปข้างล่าง โอเค สวัสดี ขอให้ทุกคนมีความสุขและมีความรักที่สดใส มีขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย มีโชค มีลาภ มีความสุข ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกคนนะคะ